เป็นของธรรมชาตินะครับเพื่อนๆซึ่งผมไม่ได้เตรียมอะไรมาทั้งสิ้นนะครับผมใช้แต่ของในป่านะครับไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิดนะครับเพื่อนๆยากนะครับซึ่ง ทำยากนะครับบนต้นไม้นะ โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Forest Channel นะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสร้างบ้านบนต้นไม้นะครับเพื่อนๆแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าผมจะสร้างบ้านตรงไหนนะครับเพื่อนๆพาไปดูกันนะครับ โอเคมากับผมนะครับ โอเค ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลนะครับเพื่อนๆจากที่ผมเดินมานะครับผมน่าจะสร้างบนต้นไม้นี้นะครับที่ผมดูไว้นะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆรอติดตามดูนะครับว่าบ้านจะอยู่ยังไงแล้วก็มันออกมาแบบไหนนะครับโอเค อันดับแรกนะครับผมต้องขึ้นไปดูก่อนนะครับว่า มันอยู่แบบไหนนะครับ ต้องดูจังหวะไอ้ไม้มันอยู่ โอเคตรงนี้น่าจะเหมาะมากครับเพื่อนๆซึ่ง ต่อไปนะครับผมจะไปหาเชือกเชือกบน เขาเรียกเชือกป่านะครับเพื่อนๆ โอเค โอเคครับอันดับแรกนะครับผมต้องแต่งกิ่งไม้ก่อนนะครับ เพื่อที่ จะทำให้มันสวยงามนะครับ เพื่อนๆรอดูนะครับว่าบ้านของผมนะครับว่าจะออกมาแบบไหนแล้วก็มันสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็มีที่ชมวิวนะครับเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆรอดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับผมต้องไปตัดไม้ไผ่ก่อนนะครับว่าซึ่งไม้ไผ่มันอยู่ ไม่ไกลนะครับเพื่อนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเคไปครับ โอเคผมต้องดูต้นไอ้ไม้ไผ่นะครับ อันที่มัน ชับและแข็งแรงนะครับซึ่งกอไผ่นี้นะครับ ค่อนข้างจะแห้งนะครับ กอไผ่นี่มันทำมันมันหักอยู่ทุกต้นเลยว่ะ สงสัยโดนลมตีแน่เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับผมต้องเตรียมเชือกนะครับเพื่อที่ เอาไปทำบ้านนะครับ เชือกนี้นะครับ สามารถหาได้ง่ายมากนะครับพวกปลาไอตามปลานะครับ หาได้ง่ายมากครับ ผมต้องเตรียมให้มันเยอะๆนะครับ เป็นของธรรมชาตินะครับเพื่อนๆซึ่งผมไม่ได้เตรียมอะไรมาทั้งสิ้นนะครับผมใช้แต่ของในป่านะครับ และผลงานสร้างบ้านครั้งนี้นะครับ จะออกแบบไหนนะครับเพื่อนๆรอดูนะครับ ไปครับเพื่อนๆเราต้องขึ้นต้นไม้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องขึ้นลงมือทำกันแล้วนะครับ อ่ะ อ่ะ ผมต้องมัดให้แน่นๆนะครับเพราะว่า มันสูงนะครับ ถ้าตกลงไปนี่โอ้โห คงจะเรียบร้อยนะครับ โอเค ไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิดนะครับเพื่อนๆยากนะครับซึ่ง ทำยากนะครับบนต้นไม้นะ ต้องเกาะให้แน่นๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆรอดูนะครับผมจะทำให้สำเร็จนะครับเพื่อนๆจะทำให้มันสวยงามนะครับ และอยู่ได้นะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับหิวมากนะครับเพื่อนๆหมดแรงนะครับ เราต้องหุงข้าวก่อนนะครับแล้วก็ กินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยทำต่อนะครับ เฮ้ย โอ้ยต้องหามาก้อนหินมา ตั้งอันนี้ก่อน หรือว่าจะหุงตรงนี้เลย ตรงนี้นะ ง่ายๆนะ เราต้องพักเบรกก่อนนะครับเพื่อนๆ เราต้องกินข้าวก่อน ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยครับเพื่อนๆ โอเค ผมต้องหุงข้าวก่อนนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ หุงข้าวตั้งไว้ก่อนนะครับ เราจะมีเมนูอื่นนะครับ เพื่อนๆรอดูนะครับ เหนื่อยมากครับ หมดแรงทีเดียวเลย ไม่รู้ปีนต้นไม้รอดไหมนี่ ต้องกินข้าวก่อน อีพีนี้เหนื่อยมากครับ เหนื่อยสุดๆเลย โอ้ยมีปลาเต็มหมดเลยนะ เสียงอะไรวะ ข้าวเริ่มสุกแล้วนะครับ อ่าสุกเลยครับ สวยเลยครับข้าว อ่า เห็นไหม ตอนนี้นะครับผมหุงข้าวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ผมย่างไก่ตั้งไว้นะครับแล้วก็ผมไปทำไอ้ข้างบนต่อนะครับ ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ เพื่อนๆรอดูนะครับ ไปทำข้างบนก่อน นี่นะครับไม้ไผ่ที่เตรียมไว้นะครับเพื่อเอาไปปูข้างบนนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่เขาส่งให้นะครับ พี่เขาที่ถ่ายอยู่นะครับ ต้องผูกให้แน่นนะครับ กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวจะตกลงไปนะครับ อย่าคิดว่าง่ายนะครับเพื่อนๆ อย่า ตอนนี้นะครับ ดูเหมือนจะเป็นอะไรสัก เป็นบ้านนะครับ
ห้างห้างห้าง
เป็นห้าง ห้างที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
วิวสวยเนาะ
วิวสวยมากครับดูบรรยากาศ ดูนะครับทางนู้นนะเพื่อนๆ
รีวิวหน่อยดิ วิวน้ำวิวน้ำตกวิวน้ำตก
ผม ทางนู้นนะครับ ถึงเพื่อนๆคนไหนที่อยากมานะครับ ทักผมมาได้นะครับ ผมส่งถึงที่แน่นอนครับ ชอบบรรยากาศวิวแบบนี้นะครับดูนะครับ สบายๆ
นี่ถ้าตกนี้ก็จะดี
ไม่ตกแน่นอนครับผมทำมาตรฐานครับ ไม่ต้องกลัวครับ
วิววิววิวสวยวิวสวย
นะ ทางนี้ครับทางนี้ครับดูดูทางนี้นะครับ นี่ครับดู อ่า ต้องจับไว้หน่อยนะ
อืม
<laughs>
วิวสวยวิวสวย
ว้า
สูงนะ
สูงมากครับ
ไม่ใช่สูงมากสูงมากมาก
ดูครับ ทั้งวันนะครับวันนี้
ดูแผลได้แผลเต็มตัวไปแล้ว
แผลเต็มตัวนะครับ
แผลเต็มตัวเลย
แหกหมดแล้วครับ ถึงยังไม่ได้กินข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูให้เพื่อนๆก็ดูว่าดูข้างล่างด้วยพี่ ให้เพื่อนๆก็ดูว่าวิวนะครับ นี่นี่ดูทางนี้นะครับ ต้นไม้นะครับสูงๆนะครับ ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าอยู่ได้นะครับ พี่ถ่ายให้เขาดูไอ้ไม้ไผ่ด้วยนะยกยกสูงๆเลย อ่า เห็นไหมครับ ผลงานนะครับ ซึ่งใครที่ชอบอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆมาได้นะครับ พวกผมยินดีนะครับ ยินดีนะ ยินดีที่จะส่งมาอยู่ที่นี่นะ เห็นไหมครับ ใครที่ชอบอยู่บนบ้านไอ้บ้านบนต้นไม้นะครับ ทักมาได้เลยในเฟซนะครับในเพจก็ได้ครับ ใน YouTube นะครับ พี่ลงไปทำอะไรอ่ะ
ไปดูไก่ย่าง
ไก่ย่างไปเอาข้าวมากินบนนี้ใช่ไหม แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะครับวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ มากินข้าวบนห้างชมวิวนะครับเพื่อนๆ ดูครับ มากินกันคนครับพี่มา
ไก่ย่าง
ไก่ย่างมีข้าว ไก่โยนครับอันนี้ไม่ใช่ไก่ย่าง อืม
อร่อยไหมอ่ะ
อืม อร่อยครับ ย่างไก่ครับ เมนูในป่านะครับ ชมวิวด้วยนะครับ กินไปด้วยชมไปด้วยนะครับ น้ำตกนะครับ อืม อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปแล้วนะครับเพื่อนๆไอสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนหากจะชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมต้องลาไปแล้วนะครับโอเคไป